โอเค ต่อไปพี่ตีครับมุมนี้เลยครับ
โอเค อันนี้ก็จะเป็น iPad ตัวเก่านะครับ
ครับผม โอ้โห ภาพชัดมาก นึกว่าใช้
นะ
iPhone ถ่าย
ลองลองลอง
เห็นสิวหมดเลย
<laughs> ฮะ
ลองให้ดูครับอ่ะเทียบกัน
ชัวร์
เทียบกันนะฮะ
อ่า
ไม่แน่ใจนะฮะว่าเพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยจะเห็นชัดหรือเปล่านะฮะ แต่ให้ลองดู อันนี้จะ เดี๋ยวผมปรับสว่างอีกหน่อยไหม
อ่าแบบปรับ bright เพิ่มมาอีกนิด
อ่า
โอเคเพราะตัวนี้ปรับเต็ม
ใช่ครับ อ่า นี่ฮะ อ่ะลองดูอีกทีนึงนะครับว่าไม่แน่ใจนะฮะถ้าเกิดมองผ่านทีวีจะเห็นหรือเปล่าแต่ที่แน่คือได้ความคม
นี่
ใช่
ค่ะ
ที่ชัดมากกว่าสำหรับ The New iPad ทางฝั่งนี้นิ้วชี้นิ้วโป้งนะฮะ
ถ้า ถ้าถ้าเกิดว่าเราเราเรามองด้วยตาเราเองเลยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
มันจะต่างกันอยู่พอสมควรกิ๊บเห็นไหม
เห็นค่ะเหมือน
ถ่ายในมุมถ่ายในมุมเดียวกันด้วยซ้ำ
ถูกต้องยิ้ม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นการลบข้อ
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ฮะ
ด้อยที่เคยโดนสบประมาท
ค่ะ
อืม
ว่าทำไมกล้องคุณห่วย
ฮะ ครับ
ทำไมกล้องคุณมัน
<laughs>
ถ่ายมาปุ๊บเกรนแตกเป็นสี่เหลี่ยม
อ่า noise เยอะมาก
ใช่ใช่
แต่ครั้งนี้เนี่ย
ฮะ
ครั้งนี้เนี่ยกลับมาเป็น
ครับ
สิ่งที่เขาเอามาเชิดหน้าชูตาได้แล้วว่า
อืม ชัด
ของฉันก็ไม่ธรรมดานะ
นี
อืม
ส่ว่นหนึ่งส่วนหนึ่งของของของเอ่อ The New iPad เนี่ยครับ
ครับผม
ค่ะ
เช่นเช่นเดียวกับที่กล้องเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ระบบ FaceTime
ค่ะ
ก็จะเป็น เอช ดี เต็มรูปแบบแล้ว
โอ
นี่ก็จะได้เห็นหน้ากันแบบชัดๆ
้
ไม่เป็นเบลอๆอีกต่อไปแล้ว
ใช่ พอดีวันนี้เราเอา
ครับ
เอ็ม เอส ไอ มาตั้งนะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเป็นเป็น
<laughs>
Mac เป็น Mac
ฮะ
iMac หรือเป็น Mac Pro สักตัว
ครับ
ค่ะ
แล้วลองเล่นดูจะชัดมากครับน้องกิฟต์
โอ
อ๋อ อย่างนี้
ภาพ้นี้จะ เอช ดี จริงๆ
Wi-Fi ของเราก็ต้องแรงด้วยสิครับ อินเทอร์เน็ตที่เราใช้
ขอสี่เมกขึ้นไป
สี่เมกขึ้นไปนี่ลื่นไม่มีกระตุกเลย
ไม่มีแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นสี่เมกเนี่ย
ว้าว ฮะ
มันจะว่าเป๊ะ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 พันแปดสิบนี่เราเห็นกันชัดเจน
ครับ
อืมแบบว่า
โอ้โห
ถ้าเกิด
เสียงไม่ดีเลยเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ถ้าเกิดลองด้วยภาพตัวตัวตัวใหม่ The New iPad นี่จะแบบ คือติดใจนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเบรกก่อนไหม
ได้ฮะ
ได้
แล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เรากลับมา
ไปเบรกกัน แล้วเดี๋ยวกลับมาจะมา
ลองแอป
ใช่ จะมาลองแอปเกมเปรียบเทียบกันเลยว่า iPad สอง กับ The New iPad เนี่ย มันเป็นยังไง และมันแตกต่างกันยังไงบ้าง อีกสักครู่เดียวในรายการ Tech Talk นี่แหละครับ
ค่ะ
กลับมาแล้วนะครับ
กลับมาแล้วใช่ค่ะยังอยู่กับเราสามคนนะคะในช่วงนี้เลย
ครับ
ใช่แล้วนะครับ แต่ว่าขออธิบายอีกนิดนึงแล้วกันเรื่องของนวัตกรรมใหม่บนหน้าจออินเทอร์เน็ตของคุณ แล้วก็หน้าจอทีวีของคุณนะฮะ
ใช่
อืม
กับเอส
แล้วค่ะ
เอ็ม เอส ด้านล่างนี้ที่เมื่อกี้หลายคนสงสัยในเรื่องของข้อความที่มาจาก live chat นะฮะ
ค่ะ
ที่จะมีโลโก้เป็นภาพขึ้นมานะฮะ อันนี้จะเป็นข้อความที่มาจากทาง
ค่ะ
techtalk dot truelife dot com ตรงบริเวณกลางหน้าเพจเนี่ยฮะก็จะมีในส่วนของกล่องข้อความให้ได้พิมพ์ได้เลยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี
อืม
เผื่อใครอ่ยากจะพิมพ์นะฮะ
นี่คือนวัตกรรมใหม่
ใช่แล้ว
ใช่นวัตกรรมใหม่
ถูกต้อง
ครับ
ที่เราผสมผสานกันระหว่างอินเทอร์เน็ตเข้ากับทีวีนั่นเองนะฮะ
อ่าระหว่างเบรกนี่วุ่นกันเลยทีเดียวกับนวัตกรรมใหม่
นี่ <laughs>
<laughs> ใช่ฮะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับพี่พี่
ไม่ไม่คือคือวุ่นนี่คือเรา เต็มที่ไงให้ท่าน
ใช่ครับ
ให้ให้ท่านผู้ชมได้ดู
เพราะว่าไอ้ของใหม่นี่แหละ เราจะต้อง
ค่ะ
เออ
ศึกษาเราต้องเรียนรู้เพื่อจะได้บอกคุณผู้ชมให้ได้เข้าใจกัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะได้ลองใช้กันดูนะครับ
อืม
นะ
และก็แน่นอนอีกหนึ่งนวัตกรรมนะฮะที่ยังอยู่ในมือของผมอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับ
กับ The New iPad นั่นเองนะครับผม
อืม
ช่วงนี้ฮะเราจะมาทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพกราฟิกโดยใช้แอปเกมกันพี่ตี
อ่ะ
นี่เอามาแบบให้เห็นจะๆเลยเนาะ
เอาเป็นว่า ใช่ครับเอาเป็นว่าเราจะมาเริ่มที่แอปสำหรับออกอัปเดตมาแล้ว
อืมอ่านมาก่อน
ค่ะ
น้องกิฟสำหรับ
ครับ
The New iPad
อืม คืออัปเดต
อืม
เขาปรับ
มาเพื่อเพื่อ
ให้เป็น Retina Display โดยเฉพาะเลยซึ่ง
The new iPad เลย
อืม
iPad สอง โอเคเราจะมาเปิดพร้อมๆกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับพี่ตีอยากจะให้ทดสอบด้วยเกมอะไรดีฮะ
เอา Infinity Blade สอง ดีกว่าครับเพราะว่าเป็นเป็นตัวแรกที่เขาออกมาแล้วแบบเขาปรับอัปเดต
ครับ โอเค
มา
งั้นเดี๋ยวเพิ่งกดนะพี่ตี
นี่แทนแทน
มาเรามาพร้อมกัน
อ่า เดี๋ยวให้กล้องจับมาก่อนนะฮะเดี๋ยว
อ่า
อือหือ
เราจะกดพร้อม ๆ กันนะครับ
ครับ
เอายังฮะ เอายังครับเอาใกล้ๆกันนิดนึง
ต้องนับนะ
อ่าใกล้ๆกันนิดนึง
อืมอืมอ่ะ
<laughs> อ้าว
เฮ้ย ตื่นเต้น
แป๊บหนึ่งครับ โอเค เอาใหม่ฮะ
โอเค
เอานะพี่ตีเอายัง
เอาเลยครับ
พี่ตีนับเลย
หนึ่ง หนึ่งสองสามนี่นะฮะจะต้องคว่ำนิดนึงมันมันมันโดนเงา
อ๋อ โอเคครับ
โอเค
เออ
นี่นะฮะ สังเกตนะฮะ
เห็นชัดนะ
ให้สังเกตจอดำนะครับ
จอดำนี่คือจะเป็น the new iPad
มัน ทิ่มลงมาก่อนจริงๆนะเมื่อกี้นี่
ใช่ มันมันจะต่างกันน้องกิฟเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นแอปที่ปรับมาออกมาสำหรับ Retina Display แล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรองรับระบบของจอภาพ้เต็มที่
แล ว
ครับผม
นี่
เห็นไหมครับว่าของผมยังไม่ขึ้นเลยอะ
ตรงนี้ โอ้โห นี่มาก่อนนานเลยนะพี่ตี
ใช
อ่ะเห็นว่าเห็นว่าเนี่ยมาละ
่
เฮ้ย
ตอนนี้ของผมขึ้นมาละแต่ว่า
โอ้
delay ช้ากว่ากันเห็นเห็นนะครับน้องกิฟ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่กิฟเห็นเลย
กับจาก
ห้าวินาทีได้นะเมื่อ
ค่ะ
นานนะ
กี้นะฮะ
เนาะ
นานเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นการ
อืม
rendering ภาพสี่เท่า
ครับ
สี่เท่า
ซึ่งเร็วกว่า iPad สอง พอสมควร
ค่ะ
ครับ
เราจะไม่พูดถึง iPad หนึ่งเลยมันจะไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
จะคนละเรื่องกัน
<laughs>
กราฟิกของผมเนี่ยจะช้ากว่ามันประมาณสักสักห้าวิอย่างที่จักรบอก
You do
ครับ
แต่
realize that now
เนาะ
แล้วลองดูภาพ
every Deathless in the world is going to come hunting you.
ระหว่างจอดำกับจอขาวดูครับ
ค่ะ
For that blade.
I'll find someone to help me.
มันมันกลายเป็นฉากของผม เนี่ยจะช้ากว่า
Maybe someone to take the sword off my
อื
น้องกิฟเห็น
ม
hands.
ไหมครับ
ค่ะ
ของน้องจักรจะไปแล้ว
เนาะ
แต่ถ้า
The
ช้ากว่ากันเยอะเลยนะ
สังเกตดูได้เนี่ยคือความคมของภาพก็ต่าง
Walker is a myth. Pure
มัน
กันแล้วนะ
fabrication.
ต่างกันใช่
ใช่ค่ะ
Nobody fights back against the
นี่
สีสันเอ่ย
Deathless. Nobody.
ถ้าเกิดว่าดูผ่านจออาจจะไม่ชัดนัก
ค่ะแต่ถ้า
ฮะ
อยากให้น้อง
You're
ดูจริงๆเนี่ยนะ
อยากให้น้องกิฟดู
committed to this foolish course?
ใกล้ๆ แล้วก็บอกท่านผู้ชมไม่ดีกว่าว่ามันต่างกันขนาดไหน
Sadie.
ครับ
She's one of the
ดูดูด้วยตา
มันต่างกันแบบว่า
Deathless.
ใกล้ๆเลย
An information dealer.
คือคิดว่าของ The New iPad มัน
If anyone knows where the
จะ
ฮะ
มีมิติ
Worker of Secrets is,
อ่า
มากกว่า
ครับ
แล้วก็คมชัดมากกว่า
it'll be her.
ครับ
อันนี้มันจะออกสว่างสว่างหน่อยสีก็จะ
ฮะ
Sadie has a standing
ไม่ค่อยแจ่มเท่าอย่าง
อื
invitation.
นี้
ม
ทั้งๆที่
เนาะ
Loves duels.
สองตัวนี้เป็นแอปตัว
ค่ะ
เดียวกัน
Any man who
ครับ
ค่ะ
แล้วอัปเดตแล้วทั้ง
can best her champions wins a
คู่
ค่ะ
prize.
แต่ว่าอัปเดต ออกมาเพื่อ
Fight your way to her, and she'll answer a question for you.
เพื่อ Retina Display
ครับ
และตัวเดิมเนี่ยแน่นอนว่า มันสู้ไม่ได้
โอ้โห อันนี้คือเห็นเห็นเลยจะๆเลย
ชัดชัดเจนมากเลย
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย ทุกคนก็น่าที่มี iPad เนี่ยก็น่าจะต้องมีไว้ในเครื่องอยู่แล้ว
มันก็เป็นเกมแม่เหล็กอีกตัวหนึ่ง
ใช่แล้ว
ใช่ฮะ
ซึ่งเป็น Exclusive สำหรับเครื่องนี้เลยซ้ำ
ครับ
ค่ะ
จริงๆอยากให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ
นี
อีกหนึ่งตัวเราจะทดสอบด้วยเกมอะไรดีฮะ
่
เอาเป็น
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกคอมพิวเตอร์ขา พี ซี เกมต้องรู้จักแน่นอน
ครับ
อ่า
Mass Effect
เอา Mass Effect นะ
นี
อ่า
ฮะได้เลยค่ รับ
ลองมาดูกันอีกตัวหนึ่งนะคะกับเกมนี้
อยู่อยู่ไหน
นี่ฮะ
เลยนะ
โอเคนี่นะ
Mass Effect
เราก็จะเปิดพร้อมกันเหมือนเหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
น้องกิฟต์น้องจ๋าแล้วครับ พอออกมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์เขาออกเอ่อ the new iPad
ค่ะ
ปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาก็มีการอัปเดตเลย
เขาออก ภายใน สาม วันซึ่งเร็วมาก
โอ้โห ไฮโซมากๆอ่ะ
สามวันอัปเดตเลยนะเนี่ย
สาม วันอัปเดตให้เป็น
Retina
Retina Display
ถูก
Display
Support
ต้องปั๊บ
ค่ะ
อืม
พอดีเอามาเรามาลองดูไหม
ได้เลยพี่ตี
อ่า
อ่ะครับหนึ่ง
พี่ตีพร้อมยัง
โอเคฮะ
อ่ะนับเลยครับพี่ตีครับ
หนึ่งสองสาม
ตึ้ง นี่
อ่าเดี๋ยวหมุนนิดนึง
อืม
โอ้แค่กดก็ไปก่อนแล้วครับพี่ตีครับ
อย่างคือมันคืออย่าไปน้อยใจนะครับสำหรับใครที่ใช้
<laughs>
iPad สอง
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับใครที่ใช้ iPad สองก็ตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะฮะ
นี
เราเราจะพูดอ่ย่างนั้นก็ไม่ได้นะเนื่องจากเพราะว่าตรงนี้มันเป็นส่วนประกอบของการที่เราอัปเดตแอปพลิเคชันนั้นๆด้วย
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาทำมาเพื่อหน้าจอ
อืม
Support Retina Display
ครับ
ยังไงก็ต้องสวยและเร็วกว่า
ครับทีนี้ถามนิดนึงฮะพี่ตีเนี่ยนอกจาก
นี่ค่ะ
ได้ครับ
ว่าเอ่อเป็น Retina Display เนี่ยมันจะต้องมีแอปเกมที่มัน support ด้วย ตอนนี้มี
ค่ะ
อ่า
เกมที่มัน support Retina Display เยอะหรือเปล่าฮะ
กำลังจะบอกครับว่าตอนนี้ทยอยออกมาตรึมเลย
ตึมเลยเหรอฮะ
นี
เย่อะมาก
เขาต้องคอยอัปเดตตัวเองอยู่แล้วล่ะ
เออ
อ่าฮะ
เกมเก่าก็อัปเดตมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นเกมใหม่เนี่ยเขาก็พยายามออกตัวแยกแยกเป็นสองส่วนเลย
ครับ ครับ
อ๋อ คือสำหรับ The New iPad โดยเฉพาะรองรับ Retina
ใช่เป็น
อืม
โดยเฉพาะแล้วก็
Display กับ
ครับ
เวอร์ชันธรรมดา
เวอร์ชันธรรมดา
อืม
ซึ่งซึ่งมันต่างนะครับเนี่ยดูได้มันมันต่างเห็นไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
มันต่างเลยอะครับ
ต่างมาก
มันต่างตั้งแต่ของผมมีตัวคนเนี่ยนะครับของพี่ไม่มีฮะ
อ่ามันต่างไหมต่างไหม
<laughs>
ฮะน้องกิ๊ฟทั้งที่
<laughs> มันต่างมากครับ
เอาความคมชัดเนี่ยยังไงมันก็ต่างกว่าค่ะดู
ทั้งที่เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเดียวกันนะ
ถูกต้องดูจากเนี่ย
เออ
ดูจากตัวหนังสือก็ได้เนาะ
ฮะ
อ่ามันมันต่างกันตั้งแต่ก่อนจะเข้าเกมแล้วอะ
เหมือนเหมือนมันรู้นะฮะว่าอันไหน
ใช่ค่ะ
New iPad อันไหนไม่ใช่นะฮะ
อ่า เพราะว่าเขาเขา
<laughs>
ฮะ
อัปเดตภายในสามวัน
ครับเฮ้ยถือว่าฉลาดมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วมันชัดมากจริงๆ
มัน
ใช่
ฮะเรื่อง
ชัดจริงๆครับมัน
แล้วก็
สำคัญเลย
ชัดจริงๆ
สำหรับคอเกมก็น่าจะถูกอกถูกใจ
ฮะ